จากเหตุการณ์ในวันนั้น ในวันเกิดที่ผมได้ซื้อเจ้า SD ชินันจู มันทำให้ผมนั้นเสียตังค์มากขึ้นอีก โอ้ยโน เฮ้ย เห็นแล้วก็เซ็งนะ แต่ก็ช่างเถอะ วันนี้เรามารีวิวนี่ก่อนดีกว่า กับ hg narrative c pack แต่ขั้นแรกเลย เรามาถามกันดีกว่า ไอช่องนี้มันคือช่องอะไร ใช่ ผมรู้ว่าทุกคนก็น่าจะสงสัย ยินดีต้อนรับสู่ช่องผมเอง APEX_STUDIO ช่องที่น่าจะทำรีวิวของเล่น เล่นเกม และก็อาจจะมีอย่างอื่นบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสองอย่างแรกนั่นแหละ ซึ่งใช่ และผมก็จะมารีวิว HG ตัวแรกของผม Narrative C Pack ด้วยความที่ว่านี่เป็น HG ตัวแรกของผม การเก็บงานก็เลยยังค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่ อาวุธจะมีทั้งหมด 3 อัน อาวุธชิ้นแรก Beam Rifle อาวุธมาตรฐานของ gundam ทุกตัว อันที่สอง Shield หรือโล่ อีกอย่างของมาตรฐาน gundam ทุกตัว อันนี้ก็มีไซโคเฟรมด้วยนะ และสุดท้าย Beam Laser ผมชอบ Beam Laser สีมันนะ สีแดงสวยดี สวยมาก ต่อไปเรามาดูที่จุดขยับกันดีกว่า เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลย ส่วนหัวขยับได้ขึ้น และก็ขึ้นลงได้ประมาณนี้ หมุนหัวได้ประมาณ 360 องศาเลยครับผม มาดูตัวไปดีกว่า มาดูตรงแขนแล้วกัน แขนข้อศอกได้ประมาณนี้ แขนนี่มีส่วนอะไรประมาณนี้ สุดเลยมั้ง ไม่รู้ดิ แล้วก็มีข้อต่อพิเศษด้วยนะ น่าจะเป็น butterfly มั้ง เท่าที่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็จะทำให้ gundam คุณขยับได้มากขึ้นนิดหน่อย ขึ้นนิดหน่อยจริงๆนะ มันดูไม่ค่อยเหมือนช่วยอะไรมากเลย เออ ใช่ แล้วลืมบอกตรงประมาณตรงปลายข้อแขนเนี่ย มันจะหมุนได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดู อันนี้ตรงนี้ หมุนได้ประมาณ 160 องศาเป๊ะ ต่อไปเรามาดูที่ส่วนอะไรดีวะ <laughs> อันนี้คิดไม่ออกจริงนะเว้ย เอาเป็นว่าเอาลำตัวแล้วกัน ก้มได้ประมาณนี้ เงยก็ประมาณนี้ ถือว่าไม่ค่อยได้ก้มมากเงยมาก เพราะติดตรงนี่คอไฟเตอร์เนาะ ส่วนตรงกระโปรงด้วยก็บอกไว้ก่อนนะ ข้างหลังขยับไม่ได้ โคตรเสียดายเลย มาดูตรงนี้ กระโปรงข้างก็สุดได้ประมาณนี้ มันดูน้อยนะเว้ย เออ กูพูดมันก็น้อยจริงแหละ อุ้ย เกือบหลุด อ้าว หลุดดูวะ อ้าวนอนเรียวรีวิวยังไงวะกู โอเค เรามาดูกันดีกว่า นี่ขาก็ประมาณนี้เหมือนกันแหละ อย่างน้อยขามันก็สุดนะ ยังพอได้อยู่ อย่างน้อยขาก็ยังพอได้ กระโปรงนี้ผมตัดไปเพื่อเป็นสองช่องก็นั่นแหละ ตัดไปแล้ว และก็ใช่ มีประมาณนี้ มาดูอีกข้างก็เหมือนกันเป๊ะเนาะ เออ ใช่ ลืมบอก หมุนตัวได้ 360 องศา เช่นเคย ถ้าคุณเพิ่งสังเกตว่าทำไมตรงเจ็ตแพ็คผมมันมีดาบแค่แท่งเดียว คือผมทำหาย ผมขอโทษ คือมันเป็น gundam ตัวแรกด้วยเนาะ ก็เลยเผลอทำหายไปเลย ตอนนั้นผมลืม ต่อไปเรามาดูส่วนขามั่งดีกว่า ขาขยับสุดได้ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่มันก็จะมีอาการหลวมๆ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ แต่มันไม่ได้หลวมมากหรอก <laughs> ต่อไปเนาะ เรามาดูการอ้าขาได้สุดประมาณนี้ ถ้าอ้าขามากกว่านี้เดี๋ยวมันก็หลุดละ เชื่อผม ดูดิ ดูนะ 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 ทุกคนดูนะ ดูนะ เรียบร้อย <sighs> hg ตัวแรกเนาะ ทำอะไรก็ซุ่มซ่ามไปหมดกู เออ ไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกตใส่เฟรมหลุดนี่หว่า โอเค ปิดเข้าไปแป๊บหนึ่ง กันพลาปี 2018 ไอตัวนี้มันค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ธรรมดามากเลยนะ มาดูตรงข้อศอกข้อเข่ากันดีกว่าว่าขาสุดได้ขนาดไหน ขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เปิดได้นะ ลืมบอก แต่ผมเปิดไม่ค่อยได้ ติดได้อยู่ มาดูกันดีกว่า อ้าว เฮ้ย ทำไมตอนที่กูเล่นมันก็ไม่ได้หลุดนะเว้ย ทำไมตอนนี้หลุดเฉย เอาเป็นว่าช่างเถอะ ชึบ ขยับได้สุด และผมชอบดีนะ มันมีอย่างน้อยมันพอใส่รายละเอียดตรงที่มันเป็นรูๆหน่อย ไม่เหมือนพวก hg ยุคเก่าที่มันขยับได้สองข้อนะ ถ้าคุณเคยเห็นนะ มันจะบลูๆหน่อยนะ เราไปดูตรงเท้ากันดีกว่า ขยับได้เกินหน้าเกินวง หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็หมุนได้ 360 องศาเช่นเคย ก็ใช่ เรามีประมาณนี้แหละสำหรับเจ้า Narrative c pack เวอร์ชันข้อขยับแล้วนะ ให้ไปเลย 8 เต็ม 10 และนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของ Narrative c pack ถ้าคะแนนตรงไหนไม่ถูกใจพวกคุณก็ขอขอโทษด้วยนะ พอดีว่านี่คือความคิดส่วนตัวของผมเอง และก็ขอขอบคุณกับการที่คุณดูคลิปจนจบ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีก บอกมาได้เลยนะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ใช่ กดติดตามหน่อยก็ดีนะ พอดีว่าคลิปแรกก็อย่างนี้แหละ